โอเคผู้ชมครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม HasegawaChannel นะครับ จากเอ่อคลิปที่หนึ่งครับผมของ Left four Dead เนาะมันขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผม ก็เลยตามสัญญานะครับผม ผมจะมาสอนการโหลดเวิร์กช็อปของเกม Left four Dead ให้แล้วกันนะครับผมว่ามันทำยังไงนะผมซึ่งมันก็โหลดไม่ยากนะผมมันก็ค่อนข้างจะง่ายพอสมควรทีเดียวเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดให้นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมจะไปลบเวิร์กช็อปของผมทั้งหมดออกก่อน และผมจะให้ทุกคนได้เห็นว่าการดาวน์โหลดเนี่ยเวิร์กช็อปเนี่ยมันโหลดง่ายนะครับผมไม่ได้ยากนะครับผมเพียงแต่ว่าพวกคุณจะต้องดูเวิร์กช็อปที่ไม่ซ้ำกันเท่านั้นเองนะผมว่าถ้าเกิดว่ามันซ้ำกันปุ๊บเนี่ยเวิร์กช็อปที่คุณโหลดมา อย่างเช่นสมมติว่าคุณโหลด skin ปืนมาสองอัน แต่มันเป็นอันเดียวเป็นปืนประเภทเดียวกันเวิร์กช็อปตัวหนึ่งจะใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องมองดีๆนะครับผมในการที่เราจะโหลดเวิร์กช็อปนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันตั้งแต่แรกครับผมว่าการโหลดเวิร์กช็อปของเกม Left four Dead เป็นยังไงไปชมเลยครับ อ่ะมาครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมที่ทุกคนจะต้องทำนะผมก็คือ เราจะต้องเข้าไปที่หน้าส่วนเสริมนะครับผมตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะว่างเปล่าแบบนี้นะผมเพราะว่าเราไม่ได้ไปโหลดส่วนเสริมมาใช้ก็คือเวิร์กช็อปนั่นเองนะผมที่เรานั้นยังไม่ได้โหลดเข้ามานะผมถ้าเราโหลดเข้ามาเนี่ยมันจะมีข้อมูลของมันบอกตรงนี้นะผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการโหลดเวิร์กช็อปเหล่านั้นนะครับผมแล้วก็ดูดีๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเวิร์กช็อปบางอันเนี่ยมันทำออกมาค่อนข้างจะเป็น สิบแปด บวกนะครับ หาดีๆนะฮะครับผมแล้วก็คลิกไปที่เปิดหาเวิร์กช็อปนะครับ ตรงนี้เลยนะผมเข้าที่หน้า Steam พอดีนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของเวิร์กช็อปต่างๆนะครับผมที่เรานั้นสามารถที่จะไปดาวน์โหลดใช้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะเจาะจงเฉพาะตัวละครที่เราชอบเนี่ยผมก็จะมีมีในหมวดของเอ่อ Survive นะผมนี่อย่างเช่นมีบิลแฟรนซิสเอ่อลุยส์นะผมเอ่อโซอี้มีโคลนะผมมีเอเลียสมีนิกนะครับผมมีแล้วก็มีรอเชลนะครับผมอ่าทีนี้เนี่ยเราจะค่อยๆโหลดมาทีละอันทีละอย่างนะผมเดี๋ยวผมจะโหลดในส่วนของตัวละครนะผมแล้วก็จะแนะนำวิธีการโหลดของ skin ปืนหรือว่าเป็นพวก monster นะผมที่หลายๆคนนั้นเอ่อต้องการที่จะเปลี่ยนให้มันแบบว่าเฮ้ยอยากให้เป็นแบบ monster ที่แบบว่าเออมันน่าดูน่าเล่นหน่อยอะไรอย่างงี้นะผมมางั้นเดี๋ยวผมจะโหลดตัวละครตัวแรกที่ผมชอบครับผมก็คือลุงบิวนะครับผมมาเดี๋ยวผมโหลดให้ดู อ่าเนี่ยผม พอเราคลิกที่ลุงบิวปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแต่ของลุงบิวให้หมดเลยนะผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ เอ่อ สมัครสมาชิกมากที่สุดนะผม ก็คืออันนี้เลยนี่ อันนี้นะ เรามาที่ตรงนี้นะผม สมัครสมาชิกเยอะ เอ่อ ทุย ลิ้นพัน มาที่สมัครสมาชิกมากที่สุดนะผมก็กดไปเลยปุ๊บ อ่า นะผม มันจะเป็นดาวห้าดาวอย่างนี้นะผม เรียงไล่ลงมาเลยอย่างนี้นะผม นี่เห็นไหม อ่า นะผม ซึ่งตัวละครลุงบิวเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายนะผม นี่นี่เห็นไหมนี่ มีหลากหลากหลายนะผม อ่า นี่ครับผมเนี่ย มันจะมีทั้งตัวแอนิเมชัน มีหลายๆอย่าง หลายๆแบบนะผมที่ให้เราได้มาเลือกโหลดกันนะผม แต่ว่าผมจะเลือกโหลดในโหมดของเกม Resident Evil นะผม พิมพ์ไปเลย Resident Evil อ่า ก็พิมพ์กว้างๆนะผม นี่โหลดไปเลยปั๊บ อ่าครับผม ทีนี้ก็จะเป็นลุงบิวในโหมดของ Resident Evil ที่เราอยากได้นะผม อ่า เราอยากให้เป็น Leon หรืออยากให้เป็นฮัง หรืออยากให้เป็นลุงบิวใส่ชุด อาร์ พี ดี อย่างนี้ก็ได้นะครับผม อ่า นี่ อ่า อย่างสมมุติว่าผมอยากให้ลุงบิวนะผมเป็น อุ๊ย <laughs> มีหัวกะโหลกด้วยวะเนี่ย อ่า ผมอยากจะให้ลุงบิวนะผมเป็นใครดี เป็นใครใน อาร์ อี ดี วะ อ่า เดี๋ยวนะ นี่สมัครสมาชิกสูงสุด งั้นผมขอให้เป็นลุงบิวนะผม ใส่ชุดของ Leon S. Kennedy นะผม ซึ่งอ่าในเมื่อเราหาเจอแล้วนะผม เราก็ติ๊กถูกไปเลย ปรับ นี่นะผม สมัครสมาชิกเรียบร้อย อ่า นะผม เราก็ออกมาปุ๊บ อ่า นะผม ทีนี้ เมื่อพอเราสมัครเสร็จแล้วอย่างนี้นะผม เราก็เข้าไปดูที่เวิร์กช็อปที่ที่โหลดมาผมก็คือโดยการปิดตัวนี้ปุ๊บ อ่า นะผม แล้วก็ปิดตัวนี้ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะผม นี่รอสักแป๊บหนึ่งนี่กำลังโหลดอยู่เห็นไหม นี่นะผม ค่อนข้างจะโหลดช้านิดนึงนะฮะ น่าจะเป็นไฟล์ใหญ่ อ่า นะผม ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเวิร์กช็อปของเอ่อตัวละครที่ที่เป็นเอ่อที่เป็นลุงบิวในโหมดของการใส่ชุดของ Leon S. Kennedy นะผม อันนี้คือการโหลดเวิร์กช็อปที่เป็นเอ่อในส่วนของตัวละครนะผม อ่าทีนี้เราจะไปโหลดปืนกันบ้างนะผม เราจะไปโหลดปืนบ้างดูซิว่าปืนอยากได้กระบอกไหนผมอ่าอย่างเช่นสมมติว่าผมเนี่ยชอบเล่นเอ่อปืนที่เป็นปืนเอ่อ sniper ก็คลิกที่ sniper นะผม แล้วก็เหมือนเดิมครับผมไปที่อ่านี่ก็ได้ครับ สมัครสมาชิกสูงสุดนะผมอ่าสมัครสมาชิกสูงสุดเลยอ่านี่ครับผมก็จะมี sniper ให้เราเลือกมากมายนะผม แต่ว่าเราต้องเลือกดีๆนะผม แล้วก็เวลาโหลดเนี่ย เราโหลดให้มันเอ่อเวลาเราโหลดเนี่ยเลือกดีๆนะผม เพราะว่าบางทีเนี่ยปืนมันเป็นปืนที่ซ้ำกันนะผม และมันจะใช้ไม่ได้อ่าอย่างเช่นสองกระบอกนี้ไม่ซ้ำแน่นอนนะผมอ่ะมันคนละแบบกันเห็นไหมอ่าแล้วก็โหลดไปเลยนะผม นี่โหลดตัวนี้ไปหนึ่งอันปั๊บ อ่า แล้วเราจะโหลดอีกกระบอกหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับผม อ่า นี่โหลดกระบอกนี้ ปึ๊บ อ่า ดูซิว่ามันได้ไหม อ่า พอโหลดเสร็จแล้วป่ะครับ แล้วก็ออกมาก่อน แล้วก็ไปเช็คดู วิธีการเช็คนะผมว่า เอ่อ เวิร์กช็อปที่เราโหลดมาหรือ mod ที่เราโหลดมานั้นติดหรือไม่ติดนะผม mod ที่เราโหลดมาถ้าไม่ติด มันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงนะผมจะมันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงตรงนี้เลยนะผมตรงเอ่อ พวก mod แบบนี้นะผมมันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงให้เราเห็นว่าโหลดไม่ติดนะผม เพราะว่าเราอาจจะโหลดซ้ำกันมา หรือ mod อาจจะใช้ไม่ได้นะผม ถ้า มันใช้ไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ไปยกเลิกทิ้งซะ แล้ว โหลดตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือการสอนโหลดเวิร์กช็อปนะผม ซึ่งสามารถทำได้ ง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะครับผม อย่างเช่นการโหลดเวิร์กช็อปที่เป็นเวิร์กช็อปของ เอ่อ เรียกว่าอะไร เป็นเวิร์กช็อปของ map แล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดเวิร์กช็อปของ map ให้นะครับผม เราไม่ต้องไประบุนะผมว่าเราอยากจะให้เป็น เอ่อ ตรงไหนนะผม เราไม่ต้องไปคลิกนะผมไม่ต้องไปไม่ต้องไประบุเลย เราแค่ พิมพ์ เอ่อ เกมหรืออะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันน่าจะมีอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเป็น Final อ่ะ ผิด พิมพ์ผิด Final นะผม Final Fantasy นะผม ถ้ามันมี มันก็จะขึ้นมาให้นะผม อย่างนี้ ปึ๊บ อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่า อย่างนี้คือมีครับผม เห็นไหม อย่างนี้คือมีแน่นอนนะฮะ อันเนี้ยคือน่าจะมีแน่นอน แต่ว่าเราก็ต้องหาดูว่าที่เราอยากได้เนี่ย มันคืออะไรบ้างนะผมก็เนี่ยเหมือนเดิม นะผมลองหาดูเลย นะผม แต่อันนี้ส่วนใหญ่น่าจะไม่มี mod ของ Final Fantasy เนาะ อ่า อย่างนี้ครับผม อันนี้เห็นไหม Resident Evil เนี่ย อ่า มันมี mod อยู่เห็นไหมฮะ ถ้าเราอยากได้ ก็โหลดมาใช้เลยนะผม อ่า อย่างผมเนี่ยชอบอยู่แล้วนะผมก็ติ๊กมาเลยปุ๊บ อ่า อันนี้เป็น mod ของ อาร์ อี ภาคหนึ่งนะผม ภาคหนึ่ง Original นะผม ซึ่งโหลดมาแล้วนะผม แล้วก็ ปิดไปดู ว่ามันใช้ได้ไหมนะผม ปึ๊บ อ่า เนี่ยผม เราก็สามารถที่จะเล่น อาร์ อี ภาคหนึ่งนะผม หรือ Resident Evil ภาคหนึ่งในโหมดของ Left โฟร์ Dead นะครับผม สามารถเล่นได้แล้วนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นการสอนโหลดเวิร์กช็อปของเกม Left โฟร์ Dead นะผม ที่ทุกคนนั้นสามารถทำได้ง่ายๆนะผม ไม่ยากเลยใช่ไหม โอเคนะผม เราจะได้ไม่เบื่อกัน แล้วก็เราจะได้เล่นในเวิร์กช็อปที่มันสนุก แล้วก็มันมีอะไรมากมายหลายๆอย่างที่แต่ละคนนั้นอาจจะยังไม่เคยเล่นนะผม หรือว่าอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะผม อย่างที่ผมชอบก็คือเป็น mod Resident Evil นะผม ที่มันเอา Resident Evil ภาค Original Original เนี่ย มาใน เอ่อ มาทำให้เด็กๆรุ่นหลังได้เล่นนะผม ซึ่งมันสนุกมาก มันสนุกนะผม แล้วก็ได้ feel เก่าๆด้วยนะผม สำหรับเด็กยุค เก้าสิบ อย่างผมนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับ เกม Left four Dead นะผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาเวิร์กช็อปอะไรมาเล่นให้ดูนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปของเกม จี ที เอ แน่นอนนะผม ไฟว์ เอ็ม จะให้ทุกคนได้ดูกันนะผมและให้ดูความน่ารักของน้องข้าวเหนียวนะผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าไม่แน่วันนี้นะผมก็อาจจะ เล่นข้าวเหนียวให้ดูกันนะผมหรือว่าถ้ามีโอกาสสำคัญหรือว่าโอกาสเหมาะๆที่ผมจะเล่น ไฟว์ เอ็ม ในโลของน้องข้าวเหนียวนะครับผมใครที่รอติดตามน้องข้าวเหนียวอยู่ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe คลิปนี้ให้หน่อยนะผมแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นโลน้องข้าวเหนียวให้ดูกันแน่นอนนะผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
ทำไมทำตัวอย่างนี้ตอนเด็กไม่มีใครสอนหรือไง